วันที่ 16 เมษายน 2560 ได้นำขึ้น YouTube
เรามาดู อาจารย์พ่อจะอธิบาย ย้อนต้นก่อน ว่าพวกเราเนี่ย มาปฏิบัติ กับพระพุทธเจ้า ถามว่า พระผู้มีพระภาคเนี่ยสอนพวกเราเพื่อที่จะให้พวกเรามีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วไม่ทุกข์ นี่คือเป้าหมายของศาสนานี้ ศาสนานี้มีเป้าหมายอย่างนี้ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปดำรงอยู่บนโลกนี้ทุกแม้แต่นิดหนึ่งก็ไม่แปดเปื้อนจิตใจเรา เราจะอยู่โดยปราศจากทุกข์ พระผู้มีพระภาคเนี่ย พระองค์เนี่ย ฉลาดในเรื่องนี้มาก พระองค์เห็นโครงสร้างของเรื่องนี้ชัดเจน พระองค์ก็จัดแบ่ง ผู้ที่จะออกจากทุกข์ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนได้รับความทุกข์ สิ่งแรกเลย เพราะเบญจกรรมคุณห้าเป็นเหตุ นี่ข้อแรก ไอ้เบญจกรรมคุณห้าเนี่ย ที่เป็นเหตุให้ทำให้เกิดทุกข์ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่เราพึงพอใจ ที่ติดตาตรึงใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัด เป็นที่ถูกใจเป็นที่ชอบใจของทุกคน พวกเราทั้งหลายเนี่ยมองเหรียญด้านเดียว คือมองเบญจกรรมคุณห้าด้านเดียว คือด้านที่เราไม่ชอบใจ เช่น ไม่อยากพบเจอ คนนี้ ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้กับเราแล้วเราต้องเจอต้องพบ นี่ทุกข์ก็เกิดกับเรา อันนี้ด้านเดียว ไม่อยาก สนทนาพูดคุย กับคนคนนี้ เพราะคำพูดของเขาทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราไม่สบายใจ ทำให้เราเดือดร้อน นี่ก็มุมเดียว เราไม่ได้มองมุมอีกมุมหนึ่ง ก็คือ คนที่ เราอยากพบอยากเจออยากสนทนาด้วย พบเจอพูดคุยสนทนาแล้วโอ้ยเรา มีความสุข เบิกบานใจ อันนี้ เราอยาก แต่ถามว่า ความอยากของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จไหม มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากทุกครั้งจริงหรือเปล่า ใช่ไหมตุ้ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น บางครั้ง ก็ได้อย่างที่เราปรารถนาบางครั้งก็ไม่ได้ และเดี๋ยว คนคนนั้นก็ต้องจากเราไป เห็นไหม มันก็ไม่เที่ยง เราได้เจอเนี่ย ได้พบได้เจอเกิดขึ้นเรื่องนั้นเกิดขึ้น และเดี๋ยวเขาก็ต้องค่อยๆจากเราไป เพราะเขาคงไม่นั่งอยู่คุยกับเราทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็จากกันไป พอจากไปเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะโหยหาอยากจะพบเขาอีก เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงให้ เห็น รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทั้งงามทั้งไม่งาม หน่อยนึกออกมาอภิภายตนะ8ฟังหรือยัง
ยังค่ะเช้านี้ใช่ไหม หรือของว่า
ของเมื่อวานที่มีสีสันดีหรือไม่ดี
ค่ะค่ะฟังอ่าน ฟังเขาบอกฟังไม่ อ่าน
นั่นแหละที่งามหรือไม่งาม คือคำพูดของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ยมีความหมายหมด แต่เราเนี่ยจะเข้าถึงแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ว่ากาม ที่พึงพอใจ หรือกามที่เรา รังเกียจ ทั้งสองตัวเนี่ยไม่น่าเสพหมด เพราะอะไร พอได้มาแล้วเดี๋ยวมันจะทำความเดือดร้อนวุ่นวายให้ อย่างตุยเงี้ย เอาเรื่องที่เพิ่งเกิด ตุยทุกข์ใจ เพราะ คนที่ตุยรัก มีปัญหากับตุยใช่ปะ เคยรัก มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่ง พระผู้มีพระภาคท่านถามภิกษุ ภิกษุ ถ้าเธอเห็นหญิงที่เธอรักเนี่ย ยืนออดอ้อนฉอเราะกับชายหนุ่มคนอื่น เธอรู้สึกไง ภิกษุก็บอกว่าทุกข์ใจพระเจ้าค่ะ เพราะเหตุที่เห็น พระพุทธเจ้าก็ถามคำถามที่สอง ถ้าเธอหมดความรักหมดเยื่อใยในหญิงคนนั้นแล้ว แล้วเห็นเขายืนออดอ้อนฉอเราะอยู่กับ ชายหนุ่มคนอื่นเธอจะรู้สึกอย่างไร ภิกษุตอบตรงกันหมดเลย ไม่รู้สึกอะไรพระเจ้าค่ะ ตุ๋ยไม่รู้หรอกว่าตุ๋ยแคร์เขา ถ้าตุ๋ยไม่แคร์เขาเลยเนี่ย ตุ๋ยจะไม่เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจ แต่ตุ๋ยไม่รู้ตัวเองนะฮะ ตุ๋ยอาจจะบอกว่าโอ๊ยฉันไม่สนเลย ก็เลิกคบกับมันไปเลย เอาไหม มันเป็นอะไรที่น่าหน่อยนะ อาจารย์พ่อว่า
ถ้าไม่แคร์แล้วจะทุกข์ได้อย่างไร
ถูกต้อง คนเราถ้าไม่แคร์จะไม่มีความทุกข์ในใจ เหมือนเนี่ยพระพุทธเจ้าถามภิกษุอะ ถ้าเธอหมดความรัก
เหมือนกรณีที่อีกอย่างนะที่พระพุทธเจ้าถามเรื่องลูกอะ ลูกเราตายกับลูกคนอื่นตายอะ ชัดเจน
ถูกต้อง
อันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมาก
พูดถูก พระผู้มีพระภาคบอกลูกคนอื่นตายสักแสนคนเนี่ยเรารู้สึกอะไรไหม
เลย นี่จะชัด
ลูกเราแค่ป่วยเท่านั้นยังไม่ทันตายเนี่ย
ก็เป็นทุกข์เป็นร้อน
เป็นทุกข์เป็นร้อนแล้ว
ถูกต้อง
ถ้าตายนี่ก็ฟูมฟายเลยแต่ลูกคนอื่นเราจะไม่รู้สึกเลยแต่พ่อแม่เขาเท่านั้นจะฟูม
เราก็แค่รู้ว่าเขาตายเหรอน่าสงสาร
จบ
ก็แค่นั้นจบ
เป็นอะไรหรือ
แค่นั้นจบอันนี้ชัดเจนมาก
นี่แหละคือสิ่งที่ตุ๋ยเข้าไม่ถึง
ก็มันก็ยากอะนะ
ตุ๋ยไม่รู้ตัวเอง ไอ้เรื่องความไม่พอใจเนี่ยเรื่องปฏิฆะสัญญาเนี่ยเรื่องความโกรธเนี่ย คนที่ละได้จริงๆต้องได้สมาบัติที่5ใจต้องสงบถึง 50% เพราะละรูปสัญญาดับปฏิฆะสัญญาเพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา ตุยยังก้าวไม่พ้น ตุยยังสนใจใส่ใจนานัตตสัญญาอยู่จริงหรือเปล่า มองเห็นข้อผิดพลาดหรือยัง เมื่อไหร่ที่ตุยเลิกไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา ตุยจะไม่ทุกข์ใจไม่โกรธเขา ความโกรธดับสนิทตรงนี้ หน่อยคิดว่าไง
มันยังมีตัวเราอยู่ด้วยในส่วนหนึ่ง แล้วไม่ต้องใส่ใจอะไรเพราะมันไม่มีเรา ก็ไม่มีอะไรมากระทบได้
ใช่ เพราะลูกยังมีตัวตนอยู่ตุยนึกออกมาลูก เรามาศึกษาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยธรรมะเนี่ย เพื่อ ออกจากไอ้ ราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง แต่เราต้องฉลาดที่จะออก ตุยจะบอกว่า ฉันจะไม่โกรธฉันจะไม่โกรธ
ไม่ใช่
โกหกตัวเอง
มันมีอยู่ของมัน
นั่นโกหกตัวเองทุกคนโกหกตัวเองถ้าพูดอย่างนั้นไม่ใช่ แต่ถ้าเรายอมรับ อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกกรรมเก่าส่งผลเนอะ เราจึงเจอเขา
เราทำ
เขากับเราคุยกันไม่รู้เรื่อง ความคิดเห็นไปคนละทาง เราบอกเราจะลงใต้มันบอกมันจะไปเหนือ แล้วก็มานั่งเถียงกัน สรุปแล้วจะไปไหนดี ตุยมองปัญหาออกไหมลูก
เข้าใจตรงนี้อีกอย่างนะ ตอนที่พระพุทธเจ้าสำเร็จปุ๊บใช่ไหม ทีนี้ก็ไม่มีแล้วพระนางพิมพาไม่ใช่เมีย ราหุลไม่ใช่ลูก
ราหุลไม่ใช่ลูก
พอไปถึงปุ๊บก็เจอกันเหมือนใครก็ไม่รู้คือสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่เมียแล้วที่พระนางพิมพาก็ยังบอกว่าทำไมห่างเหิน คือตัดได้เลยอ่ะคือไม่ใช่แล้วไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียไม่ใช่อะไรแล้ว
ความผูกพัน
ไม่มีแล้วความผูกพันไม่มีแล้วจบแล้วแม้กระทั่งตอนพอตอนนั้นจบแล้วก็
ไม่มี
ตอนหลังที่พระนางพิมพาจะไปบวชด้วยอ่ะ ก็ยังทดสอบพระนางพิมพาว่ายังยึดติดกับพระองค์อยู่หรือเปล่า ใช่ไหมที่พอบอกว่าที่มาเพราะว่ายังอะไรยังเหมือนอย่างกับว่า
ยังอะไรยัง
อะไรอาวรณ์สามีอะไรอย่างนั้นน่ะพระองค์ก็ไม่บวชให้ พอพูดคำตอบนั้นมาพระองค์ก็รู้แล้วก็เลยยังไม่บวชยังไม่ถึงเวลา พอวันหนึ่งที่บอกว่า คิดว่าพระองค์เหมือนอาจารย์เหมือนอะไรเนี่ยคือแยกไปแล้วอะไม่ใช่สามีแล้วไม่ยึดติดตรงนั้นแล้วอะถึงได้บวชให้
ไม่ใช่สามี
แล้วตอนนี้ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพอพระพุทธองค์นี่สำเร็จปุ๊บคือไม่ใช่แล้วไม่ใช่ลูกไม่ใช่เมียไม่ใช่แล้วพระองค์ถึงกับราหุลกับเทวทัตเสมอกัน
เสมอกัน
พระองค์ไม่มีแล้ว
รู้สึกต่อพระราหุลยังไงก็รู้สึกต่อพระเทวทัตอย่างนั้น
เสมอกันหมด พระนางพิมพาถึงตอบว่าทำไมพระองค์ห่างเหินกับนะพระนางจังที่ว่าไม่เรียกอะไรนะที่เมื่อก่อนเรียกอะไรนะ เรียกชื่อเล่นน่ะ ตอนหลัง ตอนหลังก็ไม่เรียกแล้วโคบานั่นน่ะตอนหลังก็ไม่เรียกพอไปเจออีกทีก็ไม่เรียกแล้วก็เรียกชื่อของเขาตามเต็มๆเฉยๆเมียก็ยังตอบว่าทำไมห่างเหินจังแล้วก็ตอนนั้นท่านก็ไม่ยุ่งด้วยเลยก็คือแยกจริงๆแยกจริงๆว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่เมียไม่ใช่คือวัตถุสิ่งของแต่ละชิ้นแต่ละอันไปแล้ว
มันเป็นสิ่งสมมุติ
มันเป็นสิ่งสมมุติแล้วแยกจริงๆแล้ว
มันเกิดเพราะ เหตุปัจจัยปรุงแต่ง และเมื่อสิ้นเหตุปัจจัยปรุงแต่งทุกสรรพสิ่งก็ไม่มี มันไม่มีอะไรสักอย่าง เนี่ยตุ๋ยค่อยๆ เอาตรงนี้นะลูก ไป
ถึงบอก
ศึกษาไปพิจารณา ไปไข้ครวญ เนี่ยมีตั้งหลาย ตัวอย่างให้ดู เห็นไหม มีเยอะตัวอย่าง ซึ่งพระผู้มีพระภาคสอนพวกเราไว้หมด เป็นวิธีคิด หรือตุ๋ยจะเอาแบบเฉียบพลัน ง่ายๆ ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าบอก กรรมเก่าส่งผลเนาะ คนจึงเข้าใจตุ๋ยผิด คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะกรรมเก่าตุ๋ยเองต่างหากที่ทำมาในอดีตการนานไกลเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้มันส่งผล
อันนี้ชัดเจนที่สุดนะ อันนี้ได้ผลที่สุดนะถ้าเรื่องพูดถึงกรรมเก่าปุ๊บเนี่ยมัน ก็จะจบได้
มันจะจบ
เพราะนั้นกรรมเก่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกิดจากอดีตการนั้นไกลเกิดณปัจจุบัน
ณปัจจุบันก็ได้
ปัจจุบันก็ได้
ที่เราทำเหตุเอาไว้มันก็เลยได้ผลนั้นเดี๋ยวนั้น
ได้หมด ใช่
บางทีก็ส่งผลอยู่นั้นเลย
สมมติว่าเราพูดไม่ดีตอนนั้นเราก็ได้รับผลตอนนั้นทันที
เราก็ได้รับผลตอนนั้น
ก็คือ
บางทีก็เก่าบางทีก็ใหม่
สรุปก็คือเราทำเหตุของเรา
เราทำเหตุของเราเอง บางทีเราก็ไปยุ่งกับเขาเอง
ทุกสิ่งเกิดแต่เหตุจริง
หาเรื่องเองแส อาจารย์บอกแสใช่ไหม
พูดปุ๊บคำพูดก็เป็นนายแล้ว
ใช่ ใช่
หมายก่อนอาจารย์พ่อสอนว่าแสใช่ไหม ที่ตอนนั้นอะพูดเจ็บ
คือบางทีเผลอสติเราก็พูดสิ่งที่ไม่ดีออกไป เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราต้องทำว่าเราทำเหตุด้วยตัวของเราเองเราก็ต้องได้รับผลด้วยตัวของเราเอง
ใช่ จริง คำพูดเป็นนายเรา
คำพูดเป็นนาย
เมื่อพูดแล้ว ก่อนพูดเนี่ย ยังไม่มีเจ้านาย แต่พูดจบเมื่อไหร่
มันเป็นนายเรา
เจ้านายมาแล้ว
ต่อเป็นรากไงก่อตัวแล้วอะเนาะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลูก ตุ๋ยมองออกใช่ไหมลูก แต่เร็วที่สุดก็คือเนี่ย
กรรมมาเร็ว
กรรม
จำเร็วที่สุด
เร็วที่สุด
มัน ตรงประเด็นและง่ายสุด <coughs> แต่ถ้าเอาแบบ พระพุทธเจ้าบอก เป็นเพราะเรามีความพึงพอใจรักใคร่
บางที
เราแคร์เขานั่นแหละเรารักเขาแล้ว
บางทีก็ใช้
เราแคร์ความรู้สึกเขานั่นแหละ
ก็ถูกมา
เรามาละ
บางทีก็ใช้นึกอันเนี้ยง่ายง่าย คือแค่พระพุทธองค์จะกินน้ำอ่ะ ยังไม่ได้กินน้ำอ่ะนี่ก็กรรมแล้วอ่ะแค่นี้เองอ่ะ
หิว
ง่ายๆแค่นี้อ่ะ
ให้พระอานนท์ไปตักน้ำ บอกเรากระหายน้ำ
พระนนท์ยัง
พระอานนท์ไปเห็นน้ำขุ่นไม่ตักกลับมา
แค่นี้ก็กรรมของท่านในอดีตแล้วอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยเรื่องเล็กเดียวมันก็
ถึง 3 รอบอ่ะ
กว่าจะได้น้ำเนาะ
เรื่องของกรรม เรื่องเล็กนิดเดียวอ่ะหิวน้ำ
พอเอาบาตรจ้วงลงไปในน้ำน้ำขุ่นใสจั๊วะเลย
บางทีก็นึกตรงจุดนี้แล้วก็หยุดได้ไวนะ คือเรื่องมันเล็กๆอ่ะมันก็ยังเป็นกรรม นับภาษาอะไรกับเรื่องใหญ่แล้วใช่ไหม
แล้วถามว่าอดีตชาติพระองค์ทำกรรมอะไร พระองค์เลี้ยงวัว ไอ้วัวก็หิวน้ำ น้ำก็ขุ่นคลักสกปรก พระองค์ก็ไม่ให้วัวกินจูงเดี๋ยวไปกินตรงนู้นน้ำใส
เหมือนกับ
หวังดีใช่ไหม
พระอานนท์เลยหวังดีเหมือนกันเลย
หวังดี
แต่ความ
ไอ้วัวมันหิวน้ำจัดอ่ะมันก็อยากจะกินอ่ะ
ก็ทำไม่ได้แก้ทุกข์ให้เขา
ใช
สร้างทุกข์ให้เขาเพิ่มขึ้นอีก
่ เขาก็ต้องเดินตามพระองค์ไป
องค์ถึงบอกให้หลุดพ้นไง ไอ้ไร้สาระใช่ไหมอาจารย์
เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กเรื่องน้อยมันก็เป็นหมด
เห็นไหมตุ๋ยนิดเดียวเห็นไหม
เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องนิดเดียว
มันสร้างหมดอ่ะ
สร้างกรรม
มัน
แล้ว
ตลอด
เป็นหมด
ตุ๋ยจะไปอินอะไรกับมัน
บางทีนึกตรงนี้แล้วก็จบ
พระองค์บอกให้เพียรหลุดพ้นไปซะ
ลูกเป็นทายาทของกรรมเท่านั้นเอง
เรื่องนิดเดียวมันก็เป็นเรื่องของกรรม